ปูปูเขาอยากได้คลิปสดครับ การต่อสู้ Battle Royale ระหว่างไซตามะสิทธิ์กระทิงแดงยิมครับ ไอโลนนี้ครับ กับอีอีเด็กนรกผู้กำเนิดเกิดมาอยู่ในห้องโบกปูนนะครับ นี่ครับโฉมหน้าเด็ก หน้าตาก็น่ารักครับ แม่งโคตรอึดเลยครับ แม่งรอดไปได้ไงก็ไม่รู้ ทีนี้นี่ผมขังไว้ในคอกทำไมผมถึงใส่เตียงกับหลอดทดลองไว้ด้วย เพราะว่าถ้ามาขังไว้ในคอกแล้วให้มันรอมันอดตายอย่างเดียวเนี่ย มันไม่สนุกพอ มันต้องใส่เตียงไว้ด้วยฮะ เวลามันเหนื่อยมันได้พักผ่อนกันครับ แล้วพอมันพักผ่อนมันก็จะมีอารมณ์มาทำนี่ไอ้นี่ไม่มีอารมณ์ครับ ถ้าถ้าตัวไหนมันมีอารมณ์มันจะมีอารมณ์ไปทำการทดลองครับ experiment ซึ่งไอ้หลอดทดลองเนี่ย มันมีโอกาสระเบิดสูงมากครับ เรามาดูว่าเด็กคนไหนมันจะโดนไฟคอกตายกัน นี่ตอนแรกมันเกลียดขี้หน้ามากมากเลยนะฮะ พอมันไม่มีอะไรทำจะจัดมันก็ <laughs> รักกันซะอย่างนั้น ไม่มีตัวไหนคิดจะไปทำการทดลองกันเลยหรือ เอาละครับ ไอ้โล้นแม่งทำครับ มาลุ้นกันครับ มึงจะบึ้มตายไหมครับ skill มันก็ไม่มีนะฮะ เขาบอกว่าไอ้การทดลองนี่มันทารุณพอสมควรเลยครับ อ่า เดี๋ยวจะน้อยหน้าครับ ไอ้โล้นมันไปทำเอง ดังนั้นเราจะให้ผมแดงไปทำด้วยครับ เพื่อเป็นการแบบดวลแบบ เท่าเทียมเท่าเทียม เหมือนคาวบอยดวลปืนนี้คือแข่งกันดวลใครจะระเบิดตายก่อนนะฮะ <coughs> ใช้เวลาครับงานนี้ใช้เวลาครับ ค่าความหิวนี้ยังอยู่ได้ประมาณสองวันนะฮะกว่าจะตายฮะ ยากครับ บอกได้เลยว่ายากฮะ ตอนแรกก็กะว่าลูกคนใหม่ที่จะได้ลูกชายครับ ไม่ใช่ครับ <laughs> ได้มาเป็นไซตามะครับ ได้มาเป็นลูกผู้หญิงครับ เลยตั้งชื่อครับ ปารีสหีตันนะฮะ แต่จับก้อนผมเลยครับ ทำเป็นไซตามะไป คือจริงๆผมก็เข้าข้างไซตามะนิดๆนะ ว่าถ้ามันรอดนี่จับมันวิ่งวันละสิบกิโลครับ วิดพื้นอีกวันละร้อยทีครับ เราจะสร้างซูเปอร์ฮีโร่ฮะ แต่ยายอีอีนี่คือว่าประวัติเธอมันสุดยอดมาก จำได้ไหมครับ ผมเคยโบกเด็กเอาไว้ตรงนี้ฮะ หล่อปูนทับไปเลย ก็กะว่ามันจะตายนะ ไปมารอด รอดตายซะอย่างนั้น กลายเป็นอีหนูนะครับ อีหนูผมแดงนะครับ ไซตามะนี่ครับ เป็นลูกคนแรกที่ออกมาแล้วหน้าเหมือนพ่อนะฮะ หน้ามันกวนตีนได้ได้มากครับคนนี้ แต่เพื่อความเท่าเทียมยังไงเธอก็ต้องมาดวลกันนะฮะ ถึงว่าเราจะแอบเข้าข้างไซตามะนิดหน่อยนะ การมายืนทำหลอดทดลองนานๆนี่ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ เดี๋ยวจะไม่เท่าเทียมครับ ไซตามะมันไม่ยอมทำครับ ดังนั้นตัวนี้ต้องเลิกทำก่อนนะครับ อ้าวมาดวลกันต่อครับ ใครจะระเบิดตายห่าก่อนกัน <coughs> แต่ว่าถ้าถ้าทำไปจน skill เยอะๆแล้วเนี่ย โอกาสระเบิดตายมันก็จะน้อยลงครับเพราะว่ามันเก่งขึ้น ไอ้ที่จะระเบิดตายกันนี่คือว่าตอน skill น้อยๆอยู่เนี่ยฮะ พ่อแม่มันก็แวะเวียนมาดูนะ แม่มันก็มายืนแดกแฮมเบอร์เกอร์ดูลูก ตายยังตายยัง อีกนานครับอีกนานนะกว่าจะตายกันนะฮะ นี่เด็กไม่มีคำสั่ง ไว้ทะเลาะกันด้วยนะ แต่ว่ามีแต่แบบเด็กๆอ่ะแบบเรียกชื่อ เรียกชื่อนี่มัน เรียกชื่อนี่มันแบบทะเลาะกันตรงไหนวะ แบบถ้าเราเรียกชื่อเพื่อนอ่ะหมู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  ไม่เห็นจะเป็นไรมันต้องเรียกชื่อพ่อแม่ดิ มันต้องเรียกชื่อพ่อชื่อแม่กันนะครับคนไทยฮะ เหมือนในคลิปนะครับจอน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 นะฮะ ตอนเด็กๆนี่คือโดนเรียกชื่อพ่อชื่อแม่นี่มันโมโหจริงนะ ก็ไม่รู้ทำไมโมโห โมโหแม่งมากวนตีนเราเนี่ยผมว่าแบบมามาเล้าหรือมาแบบ เฮ้ยพ่อมึงชื่อจอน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 เนี่ยมันเล้าหรือมันน่ารำคาญนะ ตายยากครับ ค่าความหิวเนี่ยครับเท่าเท่ากันเลยครับเพราะว่า เพื่อความเท่าเทียมผมให้มันกินอิ่มทั้งคู่เลย ก็จะมาดูกันเรื่องว่า ใครจะตายก่อนตายหลังครับแล้วแต่ดวงนะครับงานนี้ แต่ถ้าปล่อยเอาไว้แล้วไม่ระเบิดตายผมว่า เท่าๆกันนะครับดูไม่ออกครับว่าคนไหนจะรอด เป็น Battle Royale มากๆ ก็ไม่ไปโรงเรียนหลายวันเกรดก็จะห่วยมากครับ แล้วเกรดภาคนี้คือทำกลับยากกันครับ ไม่ใช่เรื่องสำคัญครับเพราะว่าตระกูลเราเกิดมาเป็นนักตกปลา เรามาดำเนินชีวิตด้วยการตกปลาขายได้เกรดเกิดไปเรียนเรียนทำไม มีเปลี่ยนเสื้อผ้ามีเพย์เกมด้วย นะครับมีเรามาแกล้งกันเล่นหน่อยครับอยู่ในกรงไม่มีอะไรทำต้องทะเลาะกันเองฮะ ต้องสร้างความเกลียดชังเอาไว้ นี่มันอะไรเนี่ยมังกี้อลาวทำท่าลิงไง ไหนมาดูหน่อยสิ ไม่ใช่เว้ยแม่งแม่งผลักอกไว้ เอาใหม่สิ ตอนแรกผมก็คิดมันทำท่าลิงนี่ ไอ้ไม่เอานะไม่เอาไม่เล่น แล้วเมื่อไหร่จะตายฮะเมื่อไหร่เธอจะตายกันคะ ครับค่าความหิวก็เริ่มลดกันไปเรื่อยๆครับ แต่ส่วนมากแล้วเวลาพอหลับมันจะลืมกันทุกอย่างครับ ลืมทั้งความหิวความเหนื่อยลืมแม่งหมดเลยฮะ อ้าวนี่ดีกว่า เครื่องเพลงที่เสีย เราจะมาเพิ่มโอกาสการตายนะครับ ถ้าเป็นดวลผู้ใหญ่เนี่ยเราสามารถเอาอย่างอื่นมายัดยัดไว้ด้วยครับเพิ่มโอกาสการตาย แต่พอเป็นดวลเด็กเนี่ย มันจะเผาบาร์บีคิวไม่ได้มันจะอะไรไม่ได้หลายอย่าง เด็กมันก็ซ่อมไม่ได้อยู่ดีนี่มั้ย มันมีที่จุด เตาไฟไหมเอ่ย ถ้าเอาที่จุดเตาไฟมายัดใส่ไว้มันน่าจะแบบ มอดไหม้ชัชวาล มีไหมมีไหม ไอ้ภาคนี้มันมี เตาไฟไหมว่า ไม่แน่ใจครับไม่ไม่เคยซื้อครับปกติภาคอื่นก็ไม่เคยซื้อครับ เป็นของอ๋อนี่ไง มันต้องใส่ไว้ในบ้านหรือติดกำแพงอย่างเดียวเท่านั้นมั้ง แน่ๆเลย นี่ฉันจะลงทุนกับการฆาตกรรมพวกแกเกินไปไหมเนี่ย ฉันต้องมาขยายเนื้อที่อะไรนะ มามามา ไหนๆก็ไหนนะละ ลงทุนก็ลงทุนครับ จะมาขยายพื้นที่แล้วก็เพื่อในการฆาตกรรมพวกมึงเนี่ยฮะ อ่าอันเล็กก็ได้ มันต้องติดยังไงเนี่ย มันต้องมีฝาผนัง ไม่ยากครับน่าทำมาเฉพาะกิจเลย ประเด็นก็คือเด็กมันจุดเตากันได้หรือเปล่า เด็กมันจุดไม่ได้อีก ไม่เป็นไรครับเผื่อต่อไปเรา Battle Royale ผู้ใหญ่แล้วก็จับมาใส่ไว้ในกรงเนี่ย มา ให้พ่อมันไปซ่อมเครื่องเสียงก่อนเอาพ่อไม่อยู่อีกแม่ซ่อมไปแล้วกัน ถ้าภาคหนึ่งเลยนะ Battle Royale กันเนี่ยง่ายมากเลยมันจะมีพลุครับ แค่มันอยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยเราก็ เอาพลุวางไว้ให้มันสักสามสี่อันเนี่ย พอพอมันอยู่ด้วยกันนานๆใช่ไหมครับมันมันก็จะแบบอยากทำอะไรสนุกสนุกพอค่าความความสนุกมันจะลดเนี่ย มันก็จะเดินไปจุดพลุใส่กันเองครับ ซึ่งพอถ้าจุดพลุในห้องเนี่ยมันจะพุ่งไปชนเพดานแล้วไฟมันจะตกลงมาไหม้เต็มไปหมดเลย ก็จะเป็นการแบบให้มันฆ่ากันเองแบบออโต้เลยฮะ มันมาก ภาคนี้ไม่มีฮะ ต้องรอไปก่อนฮะ อยากได้มากเลยพลุไฟจุดอัดใส่กำแพงโคตรมันเลยฮะ อีกนานเลยปูปู รอดูไปก่อนเถอะ ยากอะ มันตายกันยาก